มาเถิดมา พาราดาจุฬาทุกแหล่ง
สวัสดีครับ แบม ปีติภัทร คูตระกูลครับ นิสิตเก่าคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รุ่น 52 ครับ ความทรงจำดีๆ มากมายเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของตอนเรียนเนี่ยนะฮะ โอ้โห สนุกมากครับ <laughs> แล้วก็ในรั้วมหาวิทยาลัยครับ การทำกิจกรรมมาทำหลายอย่างมากนะครับ แล้วก็การทานอาหารในโรงอาหารนะฮะที่อร่อยหลายเมนูมาก ช่วงนี้ก็ยังคิดถึงอยู่เลยครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้บริจาคคนละ 104 บาทนะครับกับงานปิยมหาราชานุสรณ์นะครับเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยจะเข้ากองทุนจุฬาสงเคราะห์นะครับเพื่อมอบให้กับน้องๆนิสิตที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์นะครับแล้วก็อีกจำนวนหนึ่งเนี่ยก็จะมอบให้กับในการพัฒนานวัตกรรมเพื่อสังคมนั่นเองครับงั้นเชิญชวนทุกคนเลยครับ 104 บาทเท่านั้นเพื่อสังคมครับ